โอ้ย สวัสดีครับ ผมเนียบนะครับ ตอนนี้คลิปนี้นะครับ เป็นโซคอ Vlog อี พี ที่ห้านะครับ หรือเปล่านะ ที่ห้าจะไม่ผิดนะฮะ อันนี้ฮะก็เปิดเทอมวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ เนี่ย มีการแข่งขันต่างๆครับ เนี่ยครับ ปีนี้ก็เรียนคอมนะฮะ ก็ถือโอกาสมาถ่ายคลิปด้วย เพราะว่ายืม power bank เพื่อนมานะฮะ ตัวนี้ฮะ <laughs> อบรมหุ่นยนต์ เฮ้ยเล่นกลับเล่นมา เล่นสวยๆหน่อย อันนี้มาดูเบอร์รองเท้าเพื่อนนะฮะ อีผมมาให้ดูเพื่อนหรือเบอร์รองเท้าเนี่ย เออ งงเนาะ เนี่ย อันนี้รองเท้าผมนะ นันยางฮะ เบอร์สี่หนึ่งนะฮะ ดี ยังไม่หมดเลย นะ เนี่ย ปวดขานะ ปวดขามา เราจะไปถ่ายเพื่อนนะครับ อันนี้เราไม่อยากถ่ายเพื่อนนะ กลัวเพื่อนไม่สบายใจนะครับ เดี๋ยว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 เฮ้ย อันนี้มาต้นเปล่าวะ <coughs> เก็บส่งก่อน โอเคนะครับ โอเคนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ประตูอยู่ตรงไหนวะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ้ยเพื่อนเล่นคอมโทรศัพท์กันอยู่ เรากลัวสิทธิเพื่อนนะฮะ สวัสดีเพื่อน เนี่ยมหกมันจะมหกเราคือผมมหกแล้วไง แต่ว่าผมจะจบแล้ว ผมก็ต้องไปแก้รออีกนะครับ ก็ใครเจอในโรงเรียนก็ทักได้นะฮะ ก็ให้เดาดูว่าหน้าตาผมเป็นยังไงนะฮะ ก็พอประมาณนะฮะ ก็เงินผมก็พอมีรายได้นะครับ นะ โอเค อันนี้เพื่อนเล่นอะไรกันนะ เชลช็อกนะฮะ <laughs> ครับ เนี่ยเชลช็อกนะฮะ อันนี้ก็นารูโตะเนาะ นะครับ <laughs> ทำให้มันจะ
Headshot.
เอ่ออันนี้เล่นเกมอะไรครับ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ จะถ่าย
อันนี้จะฝากบอกอะไรคนในโรงเรียนนี้ครับ ฝากบอกอะไรไหมครับ จะฝากบอกอะไรคนในโรงเรียนนี้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับ โอเคระวังหูฟังขาดนะเพื่อนเนี่ย มันตึงมากเลยเนี่ย อันนี้รหัสอะไรวะ โอเค เอ่อ อันนี้เพื่อนก็เล่นชิวช็อกนะฮะ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นคอมผมเองนะฮะ เอ้ยใช่ไหม อันนี้สเปคเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ คนหนึ่ง อันนี้ฮะก็แรมแปดกิกนะฮะ เป็น Intel Core ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ซี พี ยู สามจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะฮะ นะครับก็วันนี้เลยนะฮะ โอเค อันนี้ฮะก็เป็น แอร์นะครับ อามีน่านะฮะ อาร์ สามสอง นะครับ ผ่านรหัสกฟผนะครับ นี่เบอร์ห้านะครับ ต้องมีเบอร์หกสิครับ <laughs> อ่า เบอร์หกนะ นี่มีวัตถุไฟด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นคอมครูนะครับไออามีน่านี่ดูนะเบอร์ยี่สิบสี่นะนี่จะปรับดีไหมผมไม่ปรับนะฮะ เออ โอเค เนี่ยเจล ผมเอ้ยทำไมมันเป็นเจลแบบนี้มา ดูสิ นี่ครับ เนี่ยเป็นเจลโอ้มันเหนียวมาก ตอนแรกว่าจะไปช่วย เป็นเพื่อนไปยกของนะแต่ผมเอาของไปไง อันนี้อันนี้เป็นใหม่นะผมไม่กล้าจับมันช็อตนะเพราะว่าที่บ้านผมมันช็อตไงดูดด้วย เกือบขีดนะเกือบขีดนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อปฏิบัตินะครับนี่ฮะไม่เล่นโทรศัพท์นะฮะ โอเคนะครับ ไม่ส่งเสียงดังไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ยกล้อบ่นำอาหาร เครื่องดื่มมาหับประทานในห้องเรียนเด้อพี่น้อง ห้ามนักเรียนขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้และฝาผนังในห้องเรียนเด้อ ปิดไฟพัดลมเครื่องขยายเสียงโปรเจคเตอร์คอมพิวเตอร์ทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน เนี่ยเนี่ยตอนนี้ฮะ หลังเลิกเรียนต้องช่วยกันทำความสะอาดในห้องเรียนจัดโต๊ะเก้าอี้เทขยะเปิดประตูเฮ้ยปิดประตูปิดหน้าต่างก่อนกลับเฮือน เนี่ย นี่ห้องชำรุดเสียหายนะครับห้องผมก็ เสียแล้วนะเบรกเกอร์มันเสียดีนะห้ามชาร์จโทรศัพท์นะฮะอันนี้ผมใช้ power bank นะฮะ แล้วก็ห้ามนำของมีค่านะครับเพราะเคยมีกรณีหนึ่งนะฮะเอา iPad มาเรียนเนาะ หายอ่ะบ่บ่คืนนะต้องแจ้งความนะดำเนินรายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีเนาะ แม่นแล้วครับ โอ้ ของมีค่านี่ถ้าเอาทองมาหายเสียดายเลยเด้ พี่น้อง อันนี้ อันนี้ก็เป็นอนุบาลสุรินทร์นะฮะ อันนี้เป็นอนุบาลสุรินทร์นะฮะ อันนี้ฮะ เฮ้ยฝนจะตกว่ะ ครับเพื่อนนะ นี่ฮะ อันนี้เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ เอ๊ะเล่นอะไรวะ มานะมันมันกำลังมันนะฮะ สามเกเร สวยกดไลค์ด้วยกดไลค์ครับกดไลค์เดี๋ยวไปตกปลาบ้านเราเด้อ เจอกันเจอกันเรียกด้วยโทรหาด้วย เดี๋ยวพานำ ไงตอม
ถ่ายเหี้ยอะไรมึงไอ้สัสถ่ายอะไรถ่าย
เฮ้ยติดเหลืองนะเว้ย
เฮ้ยลงลงยูทูบเหรอ
เออ
เออถ่ายอะไรคอมเป็ดจี้ถ่ายอะไรถ่าย
คอมแบกี้ถ่ายแล้วถ่ายแล้วอันนี้ก็เป็นคอมใหม่อันนี้รุ่น Acer ใช่ไหม มึงอยู่หลังกูท่าน อันนี้คอยจิตใช่ไหมอันนี้ gen ไหนวะ
ไม่รู้เจนเจนแล้ว
gen ไหนวะ
ไม่รู้ว่าเจนสิบเอ็ดเจนเจนเจนสิบหรือเปล่า
ลื่นไหมคิดว่าซื้อไออยากได้คอมแบบนี้เล่นเกมที่บ้านเอ๊ะเซนซ่าวะ
ก็ลื่นอยู่อะแต่ว่าเล่นแบบพวกพวกแบบกราฟิกเยอะๆไม่ได้
ใช่
กราฟิกกลางๆอะ
เล่น FiveM เลื่อนๆอ่ะ
เล่นนี่เล่น จี ที เอ แซนอะเล่นได้
ดีเลแซนเล่นไหม
เออเล่นเล่นเล่น จี ที เอ วี ออนไลน์ไม่น่าได้
ใช่
กับ Cyberpunk
อันนี้ Cyberpunk อันนี้อันนี้โอ้โห
ไออันนี้เราการ์ดเอาไว้ให้ดูการ์ดจอการ์ดจอ
การ์ดจอไม่คุณบิตคอยเหรอ
บิตคอยเฉย เออ
ครับ
การ์ดจอครับการ์ดจอการ์ด เราให้เก็บธนาคารใหญ่หน่อยเนี่ย
เดี๋ยวเขานานโกรธดิ อันนี้
เฮ้ยตัดต่อรุ่นอเจ๋วพอมีดาวหน้าปกเลย
อันนี้เจ้าพระบิดา โคตรฮา เจ้าพระบิดา
เอาเอาไว้ลงปกข้างหน้าเลยปกปก
พระบิดาบ่
เจียวเจียวแล้วก็
เอากลับตอนกลับเยี่ยวอ่ะ
ปลาละ
ตอนกลับเยี่ยวอ่ะ โคตรลำ อย่างทำแม่งดิ
มาดูคนเล่นผู้ชายคนเล่นเกม
เอ้เล่นเกมเชลช็อกนะครับ
อันนี้เล่นเกมกลุ่มแก๊งเอาวีเอาวี
เรียวอัพเวเลอร์ เว้ยนากอนโหดดิ
มามาดูเจมาดูแก๊งไม้ดิ
ยังไงไหม
อันนี้อันนี้เล่นไอ้บอร์ดไบโอนะครับ อันนี้ บอลครับ
ดูบอลดูบอลนะนี่ดูบอลนะครับ
บอลพ่อไม่ใช่ อันนี้ดู
ไออาร์วีใช่ไหมครับตัวอะไรนาคอสบัตเตอร์ไฟใช่ไหมแรงไหม ฮะ แรงไหม เอาให้แรงเลยสู้ๆก็ใช้ดูอะไรเจาะเกาะใช่ไหม
จอกอร้อย
ใช่ อะไรวะดูใส่จุ้เหรอ เฮ้ยนั่นเนื้อแกะ
อันอันนี้ดู
ไอ้นั่นเนื้อแกะนะครับ
อันนี้ดูเนื้อเก่ง
อันนี้เนื้อแกะนะดูนะ
เฮ้ยโต๊ะแปดโต๊ะแปดกูไม่ต่อเวลาให้นะมึง
เฮ้ยกล้องนี้ชัดว่ะ
กูไม่ต่อเวลาให้นะมึงโต๊ะแปดเลย
อันนี้ อันนี้เอาเอามุมไหนเป็นพื้นพื้นหลังดีไอแบบปกดีปกคลิปดีถ่ายทั้งห้องใช่ไหม
ผมเป็น ผมฟังบิดา
พระบิดาพระบิดาเจ้าฮอน
เจ็บ
อันนี้ดูเพลงนะ
อันนี้ก็เรียนภาษาอังกฤษร้องเพลงอยู่
เดี๋ยวเราถ่ายรูปห้างก่อน เป็นหนึ่งโอเคครับก็ นี่ฮะ โอเคครับ เออ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้นะฮะ ดีครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ไป
ไหนตอมมะ อะตอม ตอม
เล่นผม
ไหนตอมมาฝากฝากบอกอะไรคนในสวคนะครับ
อ๋ออ๋อไปทางเดียวใช่ไหม
ตอมตอมฝากบอกคนสวคหน่อยดิ
ฮะ
ฝากบอกคนอะไรในสวคดิฝากบอกหน่อยดิ
ฝากบอกว่าแฟนคลับผมหมดเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แฟนคลับผมหมดเลยครับ
โอเคครับ โอเคนะครับก็ขอจบเพียงนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี นะครับก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะว่างๆก็ถ่ายครับสองคอมไปรอบคลิปแรกนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โปเกี่ยวพระบิดา แต่ว่าได้ก็เขาเกียบเขาเกียบ
โอเค
อะไรชอบแล้วก็อะไรวะไอ้ไอ้อะไรล่าสุดในข่าวอะไรวะไอ้หลวงปู่แสงอ่ะหลวงปู่แสง
รูปเสง <laughs> มาแล้วมาแล้ว
หลวงปู่แสง
มาแล้วครับมาแล้ว